มาดูแบบฝึกหัดข้อคอควายเนาะแบบฝึกหัด 9.2 นะครับ มาดูโจทย์นะครับ โจทย์เขาให้มานะครับ ตัวนี้เนาะ Cu บวก HNO3 นะครับ รู้สึกในหนังสือมันจะตกตัวนี้ไปเนาะเพิ่มตัวนี้ไปด้วยนะครับ H บวก นะครับ ได้เป็น Cu 2บวกบวกกับ NO แล้วก็น้ำนะครับ คราวนี้ การดุลสมการโดยใช้เลข oxidation เนี่ยก็คือเราจะดูตัวที่มันเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมครับ อย่างตัวนี้ก็คือ Cu เนี่ยจะมีเลข oxidation เป็น
0
0 ส่วน Cu 2บวกก็จะเป็น ใช่ไหมครับ
2
เพราะฉะนั้นมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เพิ่มขึ้น 2 ใช่ไหมครับ
2
ส่วนตรงนี้นะครับเราก็จะหา เลข oxidation ของไนโตรเจน แล้วก็ ตัวนี้ก็ไนโตรเจนเหมือนกัน โอเคไหมครับ เลข oxidation ของไนโตรเจนตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่
ไฮโดรเจนเป็น
ไนโตรเจน ตัวนี้ ตัวที่ครูชี้อยู่เนี่ย
ลดลง
เป็นเท่าไหร่นะครับ บวก2ใช่ไหมเพราะว่าออกซิเจนมันคือลบ2ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นไนโตรเจนก็ต้องเป็นบวก2ส่วนตรงนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่
มีค่าเท่ากับ N
ไนโตรเจนตัวนี้มีค่าเท่าไหร่เลขออกซิเดชัน
1
นะ เท่าไหร่นะ
3 0
HNO3 ใช่ไหมครับ ไฮโดรเจนคือบวก1ไนโตรเจนคือเราต้องการหา
-1
ตรงนี้คือ3ใช่ไหมครับ แล้วก็คูณด้วยเลขออกซิเดชันของออกซิเจน เท่ากับ0นะครับ เพราะฉะนั้นหาเลขออกซิเดชันของไนโตรเจนเท่ากับเท่าไหร่ ตรงนี้ก็คือมีค่าเป็นลบ6ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นย้ายข้างไปตรงนี้ก็เป็นบวก6ตรงนี้ย้ายไปก็เป็น
ลบ
ลบ1เพราะฉะนั้นไนโตรเจนก็จะเป็นบวก5เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็คือบวก5เปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ครับ
เปลี่ยนแปลงไป
3
ก็คือลดลง3ใช่ไหม เสร็จปุ๊บพอเป็นแบบนี้ทำยังไง ใช้วิธีการอะไรครับ
1
ดุลหรือคูณใช่ไหมคูณให้มันเท่ากัน การเปลี่ยนแปลง2ตัวนี้ให้มันเท่ากันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราคูณอะไรครับ คูณ
คูณ
2 ข้างบนก็คูณ
2
3 เพราะฉะนั้นตรงนี้คูณ3แล้วก็ใส่3ข้างหน้าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นบรรทัดถัดไปก็จะเป็นตัวนี้ 3 Cu นะครับ บวกกับ HNO3 บวกกับ H บวก ไปเป็น Cu 2บวก ตรงนี้คูณ3 3ใส่ก็ต้องใส่ทั้ง2ข้างเลยใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็ต้องใส่3ตรงนี้ก็ NO ตรงนี้ก็ H2O แต่ตรงนี้นะครับคูณด้วย2เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่2ข้างหน้าตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับ โอเคไหม นะครับตัวนี้คือตัวเลขที่เราคูณเข้าไป <coughs> นะครับ เสร็จหรือยัง เรียบร้อยหรือยังเราก็ต้องมาเช็คใช่ไหมครับเช็คจำนวนอะตอมเท่ากันหรือยังจำนวนประจุเท่ากันหรือยัง ใช่ไหมครับ คราวนี้เช็คจำนวนอะตอมก่อน Cu เท่ากันหรือยังครับ
เท่ากันแล้วค่ะ
เท่ากันแล้วไนโตรเจนเท่ายัง เท่าแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าคูณ2เข้าไปทั้งคู่ก็ต้องเท่ากัน ไฮโดรเจนกับออกซิเจนเท่ายัง
ยัง
ยังมาดูออกซิเจนก่อนออกซิเจนฝั่งซ้ายมีกี่ตัว
สาม
3ตัวคูณ2ข้างหน้าก็เป็น6ตัวฝั่งขวามีกี่ตัวครับรวมแล้ว
สองตัว
ตรงนี้อีก1ตัวเป็น
สอง สี่ตัว
3ตัว ตรงนี้2ใช่ไหมตรงนี้อีก1ใช่ไหมครับเป็น3เพราะฉะนั้นออกซิเจนยังไม่เท่ากัน เราก็ปรับออกซิเจนให้เท่ากัน ทำยังไงให้ได้6ก็คูณ4ตรงนี้เข้าไป โอเคไหมครับ พอคูณ4ตรงนี้จะมีออกซิเจน4ตัวตรงนี้มีออกซิเจน2ตัวก็รวมกันเป็น6ตัว ออกซิเจนเท่าละตอนนี้ก็เหลือไฮโดรเจนไฮโดรเจนเท่าไหม ฝั่งขวามีเท่าไหร่มีกี่ตัว
มีสองตัว แปดตัว
8ตัว ฝั่งซ้ายมีกี่ตัว
หกตัวเอ้ย สองตัว
3ตัวดิตรงนี้2ตัวตรงนี้อีก1ตัวเป็น 3 ตัวใช่ไหมแต่ฝั่งนี้มี8ตัวเพราะฉะนั้นก็ต้องปรับไฮโดรเจนให้เท่ากันใช่ไหมครับโดยการปรับตัวไหน
อ๋อสามตัวไม่ได้ ปรับ H
ก็ต้องปรับ H บวกนี่ใช่ไหม
ค่ะ
นะครับใส่เท่าไหร่ดีถึงจะครบ 8
ห้า ห้า
ใส่เท่าไหร่ครับ
ห้า
ทำไมใส่5
อืม
ก็ต้องใส่6สิครับ
ก็มีสามตัวไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ไหม
ก็นี่ไงสอง H
ไอ้5ตัวนี่คือเราจะบวกไปเฉยๆไม่ได้ใช่ไหม ก็คือตัวที่เรามาใส่ตรงเนี้ย มันต้องรวมด้วยใช่ไหม
อ๋อ
พอใส่6ตรงนี้ก็จะมี6บวกกับอีกตรงนี้อีก2ก็เป็น
แปด
8โอเคไหมครับ เนาะเพราะฉะนั้นเท่ากันหรือยัง
เท่ากันแล้วค่ะ
เท่ากันละจำนวนอะตอมเท่ากันมาเช็คประจุหน่อยว่าเท่ากันหรือยัง ตรงนี้บวก1คูณ6ก็เป็น บวก6ส่วนตรงนี้บวก2คูณ3ก็เป็นบวก6ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นประจุและอะตอมเท่ากันยัง
เท่ากัน
เท่ากันละ โอเคไหมครับ อันนี้คือเฉลยข้อคอควาย